สบายดีพี่น้องสบายดีเบิร์ดสกูทุกคนนะพี่น้องสบายดีเขาข้างหลังหมู่ข้างพี่น้องเอ้ย เอ้ยจ้อยเหยียบ อ้าว
หนึ่งสองสาม มาสบายดี
สบายดีพี่น้อง
เอ้า
ก่อนอื่นก็ขอบคุณเอื้อยใจดีเด้อที่ฝากเงินมาให้น้องๆได้
ขอบคุณหลายๆเด้อเด้อ
เนาะ
ขอให้รับให้รวยให้เฮงๆขึ้นกว่าเก่าหลายๆเท่าเลยเด้อ
ขอบใจเจ๊ใหญ่ใจสปอร์ตของเราเด้อพี่ ขอบคุณมากๆนะพี่นะสำหรับอ่า เงินสามพันที่ฝากมาฉลองโสดให้เจ๊ดำเนาะ แต่พี่ก็ค่อยดูว่าใครจะมีใครคอตกหรือว่าคอหักมานี่แหละ
ชาคอน
ผสมน้ำมันนี่อร่อยไหมเจ๊สไปซ์ อร่อยพี่อร่อยหนูลองกินแล้วว่ามันอร่อย ผสมสไปซ์อ่ะ ขอบคุณมากๆนะพี่นะ ไม่มีอะไรตอบแทนมีแต่คำขอบคุณอย่างเดียว แซ่บ
พี่พี่
หมูกะ
ออกเองท่านถือกระจัดนักๆอีกก็ได้นะพี่
จ้าหมูกะหนูไปซื้อมาครั้งแรกน่ะ เอ่อจักโลวะเจ๊พันสี่ผู้ใด
มึงบอกว่าหาโลบอลดูสิ
ทงหนึ่งสี่โลทงหนึ่งน่ะสามเป็นเจ็ด อะไรอีก อีกใส่ก็มันนี่นะเอ้ยใส่ก็นี่สี่โลหมูแปด แปดแล้วมาใส่อีกสองเป็นสิบ สิบโลพี่ สิบโลพี่นี่เป็นพันเจ็ดกับสี่สิบบาท เพราะว่ามันมีร้อยสี่สิบคนละห้าสิบนะมานะ
น้ำแกงห้วยน้ำแข็ง
น้ำแก้ข้วยน่ะหนึ่งลังละหนึ่งแสนกับ
น้ำแข็งน้ำอารมณ์
กับห้าพันกีบ เลยเอ้ยหนึ่งแสนห้าพันกีบหนึ่งลัง น้ำแก้ควย แล้วว่าเม็ดตะเวนเพิ่นเนี่ยทงละเศร้าบาท น้ำแข็ง
ไปเอาไปทางบ่อมีนะ
กะ
สายมันให้
ขอบพระคุณนี้หรอกเลยเอ้ยตื้นตันแห้ง เจดำเฮาน่ะจนว่าบ่ออกพู อืม
กินได้อย่างเดียว
กินได้อย่างเดียวก็ขอบคุณแทนเอื้อหลายๆแบบมันบ่ค่อยปากบ่ค่อยว่าพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเอาไปทางเราหนึ่ง
ย่างใส่มีใส่แล้วก็มีบางหัวใจ
เดี๋ยวได้ว่าไปแล้วบ้าง
เจ๊ใหญ่ก็จะเป็นคนย่างพี่น้องเอ้ย เจ๊ใหญ่แล้วบ่ค่อยกินหมูหรอกเจ๊ใหญ่เฮานี่เสือเหลืองเนี่ย เจ๊กูว่ามึงมาตำจอกไอ้เจ๊ดำมึงดู กับแม่ตานะ
สาดกระปูดีๆแล้วมันต่อกันขาดให้ลูก
มัน เขาปูแบบสามสามสนบ่ อยู่คนละบ่อน ใครเป็นเด็กเสิร์ฟน่ะก็เสิร์ฟเจ๊ใหญ่ให้เด้อนี่เสือเหลืองนี่เฮ้ย นะ มึงเสิร์ฟเจ๊ใหญ่ให้หน่อยนี่
รวยๆใช่
อืม เห็นบอกกำลังสิคลอดลูกแล้วมึงเห็นลูก ไปแนะนำจิ้มผ่านอยู่เจ๊
บ่เอาศาสตร์นะคะมาอีก
โอ้ยไปเอาสารใหม่นะ
มองไม่ใหญ่นั่งเด้อ
เอานี่นะของง่ายกับนี่ เจ้าเย็นได้
น้องแคทกับสามีนางกำลังอันนั้น ถ้าเราขึ้นมากขึ้นมาลังไปน้อง ทอม
<laughs>
ใส่ละจอก เจ้เฮานะเฮ้ย
ลงมาลงมา อันนี้ย่อใหม่ซะก่อน
อะไรเฮ้ย
ไม่จังย่อคู่แค่น่ะ
ได้ใส่ได้ป่ะ
เจดำตำจอกกับมันแม่ตาเนี่ยเฮ้ย ใส่ละจอกเจดำกับแม่ตาเนาะ ว้าทุกคนมาเนาะ
พอพื้นแล้วปูทั้งปูแล้วปูทั้งขางล้างเจดามปูน
มาจากเทือเจดำนะ ยังไงนะ
น้ำเอ้ยออกในแกะน้ำนะ
เจดำกับผสมน้ำมันสไปกิน
ต้องพื้นออกเบิดพื้นเด้อ
พืชก็ได้นะครึ่งหนึ่ง
กินหอทอพอเด้เนาะกิน อย่างหมูนะหมัก
แกงหน่อไม้เบิดแล้วนี่
เอาเกิน
ก้อย
นั่งก็ได้
แกงหน่อไม้เบิดแล้ว
ยังไงตามจอก็มาจ้าก็ตามสิ
เบิดแล้ว เองเฮือนได้
ดีไม่แห้งเด้อสุขๆมา
บนนะ แม่ตากับแม่แพทตำจอก
อืมโอ้ย งัวหายจังร่องข้อ
แม่ตานี่หั่นอย่างเดียวระวังหั่นนิ้วเด้อบ่กินนิ้วได้
หั่นอย่างเดียวนะ
จ้า
บ่ได้หั่นอย่างเดียวกินน้ำหั่นน้ำกินน้ำ
เออ แมน
เอออีรอเราก็นั่ง
อืม
ห่อนก็ห่อน
แล้วก็เออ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  ด้านซ้ายนี่พี่น้องเอ้ย
มอมแมวแม่น
นี่มาไข่ลังมาเด้นะเฮ้ย
อีลอยสบายดีป้าลุงนะมาลูกหล่ะ ป้าตะสูตรนางมิ้นนะ เออ เอ้ยอีลอยเลิศมากเลย กินโลดฮะมึงบ่อยากกินข้าวสิฮะมอด กินโลดกินโลด
มันกระยานกระยานมันเปลี่ยนไป
อีเราก็ได้สูตรงามทำไปซื้อให้เจ้านี่ หึ เบิ่ง
มาออกได้ว้าเป็นพวงเลย
ถ้าแม่บ่ปั้นได้ดอกคันสีนหมูแล้วอ่ะ นางให้กำลังใจลูกหลานเถ่าแม่เฮา แบ่มันก็บ่ห้องเนาะแบ่มันนี่เนาะ เจมันกินมาแล้วบ่ง่วงมันเลย
อยู่กูย่ำนะ
อืม พี่น้องเอ้ยบ่พอกัน คือว่ากูเห็นเต็มกับซ้ำเกือบจะเต็มกับซ้ำบ่ว่าพูดพี่น้องเอ้ยแม่นบ่เฮ้ย
ไปยังสัตว์
เกือบกับซ้ำหนึ่งมันเปาะมันมะม่วงพี่น้องเอ้ยเจนะ
พอกันเหรอจ้ะ
อุ้ยจอย
อืม
เวอร์มินนี่
อ๋อ
เนี่ยเยินเออหาคน
อื่น
มีแต่พวกสร้าง
ถ้ายังง่วงมาข้างหลัง
มัวแต่ง่วง
ว่าก็ไม่เท้าแม่ง่วงมา เขากินเบอร์ละบอลเนี่ยว่ะ
อืม
มาแบบ
อืมเจด้ามันใส่น้ำมันอีกแล้วบางได้ในใส่น้ำมันสไป
เบิดแหละ
ฮะ
มันแร่
เบิดกระจัดมาอีกแพ็คหนึ่ง
เมื่อแล้วน่ะมัน
อืม ใส่ละใส่ละลุงกินหน่อยมื้อนั้นน่ะ
ยังคือเก่าน้องลุงพี่น้องน้องกินหน่อยยังบ่สดอยู่
ด่า อืม ลุงกินหน่อยยังบ่สดอยู่
พี่น้องยังหมดจด
มึงมาตำจอกลุงกินหน่อยนะเดี๋ยวนี้ น้องสลาก็แม่มินนี่น้องสลามันอันดับหนึ่งแล้ว เขาให้มีกินอ่ะเจอน้องไอ้ต้องเห็นหน้าน้องซอล่า โอ้ยพี่น้องก็กินอยู่ในเฮือนในซ่านนะ
ยังได้กินดีอยู่ดีพี่น้องเลย
กินอยู่ในเฮือนจะคอมันก็ต้องเห็นหน้ามันแหละเออเฮือนมัน อืม
ไม่ค่อยทำอะไรเลยกว่า
ไม่ค่อยทำอะไรเลยกินอย่างเดียว
ใหญ่อย่างเงี้ยพี่น้องหน้ากับดำเลยเข่ากับเกี่ยวเลยอะไร
อืม
นี่จะกิน
เออ
กินอย่างเดียว กันมีว่องกินข้าวมันเห็นน้องซอหลากะแม่นพี่น้องก็บ่เที่ยงดอก
เดี๋ยวกูสิบอกให้ภูมิมาเม่นนั่นมาเห็นให้กิน
อืม
อืม
ไปใช่อีก อีเดียจอกลงขออยู่กันไร
โอ้ยลูกหลานสาวเฮาจะมันเลิศพี่น้องเอ้ยมันได้ซ้ายเดียว
ไปมาผมก็ผมแห้งเลย
พี่น้องเอ้ยแล้วซ้ายคือบ่ใส่สุดนั่นให้ให้ลุงเบิ่ง ป้าว่างามนะสุดนั่นนะถึง ลุง ฮัลโหล อืมบ่าวมีกำลังเผาไผ่พี่น้องเอ้ยเผาใส่
สองไปได้ไอ้นั่น
หมดจอมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า <laughs> โทรศัพท์กับตัวโทรศัพท์
ลบคนไฟโทรศัพท์ตก
อืม
ที่แล้วที่นอนบัดนี้ มันมีทางไปเนาะ
ไปได้ไหมตาแซ่บอยู่น้ำจิ้มเฮานะย่องเฮาเนี่ยกัวเห็นว่ากะงวดหน้าเฮาบ่ปรุงให้กินได
อืม
ผ่านอยู่แม่นบ่
ผ่านเห็ดขายก็ได้
มามันบ่มีคน
บ่ ร้านอาหารเด็กได้ละเด็กร้านอาหารนั่นเสิร์ฟกับข้าว
เฮ้ยไปเอาทำไมเบียร์ เอากินเนาะ
ถามเจแสดงแล้วมันหลอกกินเฮาน่ะ หึ
ในเสาอ่ะ
<laughs> เงินก็บ่ได้จ่าย ยี่แสดงซื้ออันนี้มาให้กินบ่น้องนะ อืม
เท่าแม่ผมมาหนักห่วงลูกน้ำกิน
อืมถ้าแม่บอกห่วยถ้าแม่คือปิดหูดังกันนั่นน่ะควันหมูปิวซะบ่ได้นี่แม่ ฮะ หมุนจอมาตำจอกับเจดำเด้อพี่น้องเด้อ ห้องไผคือมาไซแท้นั่นน่ะห้องมันแม่ตาบ่
อันนี้โยกโยกไปเลย
ยกทำไมยก
สองหนึ่งน้องเฮ้ย แม่ตาแล้วโยกบ่แล้วสองหนึ่งวิ่งมาอีกแล้ว
อืม
แต่พี่เพิ่งจอง
เคยกางกันยกกับสาวจอยใช่ไหม
มากำลัง
จอยของกัน สาครน่ะจนว่าจืดบ่ล่ะ
เนี่ยเราบ่ได้กิน
เพิ่นว่า เนี่ยถั่วบางใหญ่นึง ที่ถ้วยเพิ่น มาว่าบ่บ่ปานใดดอกอีแม่เอ้ยเฮาเฮาเฮาอ้วนแล้วมาว่า
ครับพี่น้อง
บ่เคยแกมันก็เผากินแล้วก็มามาย่าง
จวดพี่น้องจวด
เออให้กินว่ามานั่งกินต่อ
กินให้อีแม่เบิ่งไงกินน้อยเราเห็นเป็นห่วงเจ้าย่านเจ้าบ่ได้กิน
อืมเราเห็นก็เป็นห่วงลูกชายเราอยู่พี่น้อง
ไปลุงใส่ด้วย
บักหนากนะ บ่เคยกางเขาอยู่บ้านปังก็บ่เคยได้กินดอกหมูมาเอ่อหมูนะ ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้
อาหาร
มาม่า
อาหารรัก
โอ้
อันนี้ เดือนละที่ปีละเทื่อกับพ่อพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวมาพ่อเอาก็ต้องจัดนะ
อืม คำกับบ่เมื่อ
อืม
กูบ่เห็นส่วนหนึ่งทำอะไรบ่ได้สุ โอ้ยแซ่บๆไปหน่อย
เราลืมออกมาเขาทำอยู่
เตาน้องแคนนี่ติเฮ้ยมันแบบว่ามันแดงเป็นแต่แซ่บเนาะ
เฮ้ยว่าว่าเกี่ยวหลุมเลยอัดเลย
นี่พี่น้อง
ปิ้งใส่ถุงยางนะพี่น้องอันนี้
เอาไว้ให้สามีกินบ่
เออ
ได้
ปิ้งกับปิ้งเอาตัวใหม่ได้เฮ้ยตัวนั้นปิ้งเอาคือ
เอา
เอากะเอาตัวมันสุกนี่ละว่าเนาะพี่น้อง
แล้วพี่นะพี่
อืม
เอาตัวมันสุกโลดนี่ละว่าเอามาพริกได้
ใจดำคือบ่น้ำแกงทำไมมาแก้มแน่
มัน
บ่สุก
ลาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีแม่งเบิดทุกผู้ทุกคน เฮงเฮงรวยๆพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีไปแล้วจะไปกินก่อนพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ ขอบคุณพี่ละลายเด้อ